ฟุตบอลในวันอังคารนี้ทุกคนครับน้อยมาก น้อยมากสุดๆเลยครับตัวเลือกบังคับทุกคนครับบอลน้อยไม่รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าวันนี้เนี่ยดูจากการประกบคู่ออกมาเนี่ย มันจะมีเหมือนคู่ ปอโต้เมื่อวานด้วยครับอืม ซึ่งผมเนี่ยเอามาฝากหน้าช่องด้วยวันนี้เนี่ยจะเป็นคู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ วันนี้เราไปกันที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับลีกเดียวกันด้วยครับตอนที่สามสี่ห้าเนี่ยวิกตอเรียกิมาไลครับทีมอันดับที่เจ็ดของตารางครับเกมนี้พวกเขาเล่นในบ้านตัวเองเนี่ยเปิดบ้านเจอกับทางสปอร์ติ้งลิสบอนครับอันดับสองครับ ไปดูทางฝั่งทีมเยือนครับลิสบอนครับเกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นบททดสอบสำคัญครับในการรักษาเส้นทางลุ้นแชมป์ทุกคนครับ แม้ว่าสถิติในการเยือนสนามแห่งนี้เนี่ยสองครั้งหลังสุดครับของเขาเนี่ยเสมอหนึ่งครับแพ้หนึ่งก็ตามนะครับแต่ด้วยคุณภาพทีมณตอนนี้เนี่ยแถมเป็นทีมที่มีเกมรุกที่ดีครับที่สุดในลีกครับสิบสี่เกมที่ผ่านมาเนี่ยยิงไปสามสิบแปดลูกครับ นำโดยทางด้านของลุยส์ ซัวเรสครับที่ซัดไปแล้วสิบเอ็ดประตูกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจครับมันน่าจะสร้างความแตกต่างได้ในแนวรับของเขาแหละเนาะน่าจะมีแบบจังหวะยั่วบ้างเลยฮะ และเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดครับอันดับสองครับของลีกสูงสุดณปัจจุบันโอ้โห ลิสบอนตอนนี้เนี่ยดูจากโมเมนตัมดูจากก่อนเกมเนี่ยครับ น่าสนใจมากจริงๆครับบุกเยือนเกมนี้เนี่ยแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยต้องการสามคะแนนครับเพื่อกดดันจ่าฝูงปอร์โต้อย่างต่อเนื่องครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตามหลังอยู่ห้าคะแนนครับประกอบทั้งเจ้าถิ่นเองเนี่ยวิกตอเรียกิมาไลครับเพิ่งตกรอบบอลถ้วยโปรตุเกสขับมาคาบ้านตัวเองด้วยซึ่งเป็นการแพ้ให้กับบวยในลีกที่ผลงานสิบห้าเกมที่ผ่านมาไม่ชนะใครเลยในลีกแต่มาชนะบอลถ้วยในเหนือลีกวิกตอเรียกิมาไลทุกคน วันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหประมาทไปหรือเปล่าครับถ้ากิมาไลเนาะ ถือว่าเป็นเรื่องน่าตกใจเลยครับกับฟอร์มขนาดนี้อีกอย่างเนี่ยฟอร์มในด้านของวิกตอเรียกิมาไลเนี่ยจากหกเกมหลังสุดเนี่ยครับพวกเขาชนะได้ห้าเลยนะฟอร์มกำลังพุ่งเลยครับมาแพ้บวยแบบนี้เนาะในบอลถ้วยครับ แต่คู่นี้เนี่ยเมื่อมันเทียบออกมาเนี่ยจากกำแพงที่เปิดนะครับทางฝั่งลิสบอนที่เปิดออกมาเนี่ยเอาจริงๆนะครับ น่าลองมากครับ ซึ่งฟอร์มในลีกของวิกตอเรียกิมาไลในช่วงหลังก็ยอดเยี่ยมด้วยครับยิ่งเกมในบ้านเนี่ยเจ็ดเกมหลังสุดเนี่ยหลุดแพ้เกมเดียวให้กับเบนฟิก้าทุกคนครับอืมแต่คู่นี้เนี่ยกำแพงเนี่ยกับโมเมนตัมเนี่ยที่เปิดออกมาเนี่ย มันเปิดมาเหมือนปอโต้เป๊ะเลย เป๊ะเลยครับถ้าย้อนกลับลงไปหลังสองเกมที่บอกไปครับว่าสองเกมเยือนล่าสุดเนี่ยของลิสบอนบุกมาสามในนี้ไม่ดีใช่ไหมครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแต่ว่าสองเกมเยือนหลังจากนั้นเนี่ย ผลงานเละเทะยิงวิกตอเรียกิมาไลขาดตลอดเลย แต่ล่าสุดเนี่ยจากที่ผมนั่งดูตอนนี้ครับนั่งอ่านคลิปไปด้วยเนี่ย กำแพงของเขาเนี่ยมันมีการขยับปรับลงนะครับทุกคน ซึ่งดูจะไม่คล้ายปอโต้แล้วตอนนี้ครับเนาะแต่ว่าโมเมนตัมเนี่ยเหมือนปอโต้เป๊ะเลยครับต้องการคะแนนเพื่อทิ้งห่างอันดับสองส่วนอันดับสองเนี่ยต้องการคะแนนเพื่อไล่อันดับหนึ่ง ซึ่งเกมนี้แน่นอนครับมีโอกาสครับลิสบอนเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายชนะครับแต่ว่าได้ท่วมขนาดนี้ได้เยอะกับปอโต้เมื่อวานอีกผมว่ามันเป็นไปได้ยากแหละครับเมื่อวานเนี่ยปอโต้ สามศูนย์ ครับสุดท้ายเนี่ยเมื่อเทียบภาพรวมต่างๆครับคู่นี้เนี่ยมันเริ่มเห็นชัดเลยครับกำแพงที่เปิดออกมามีการขยับปรับลงครับประกอบวิกตอเรียกีมาไลเนี่ยได้พักมามากกว่าครับแถม ไม่ต้องเล่นต่อเวลาในช่วงเกมล่าสุดที่ผ่านมากลางสัปดาห์ด้วยครับไม่เหมือนลิสบอนครับลากยาวจุดโทษนู่นเลยครับซึ่งเปรียบเทียบภาพรวมแล้วก็ปัจจัยหลักต่างๆเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเปิดเหมือนคู่ปอร์โต้เลยครับแต่ว่าถ้าวัดกันที่ศักยภาพแล้วเนี่ยวิตอเรียกิมาไลครับผมว่าพวกเขาเนี่ยมีดีพอครับที่จะทำให้ลิสบอนเนี่ยทำแต้มหล่น ไม่สองก็สามคะแนนเลยล่ะเนาะเพราะว่าผลงานในบ้านตอนนี้กำลังโดดเด่นด้วย แค่บอลถ้วยหลุดไปแพ้บวยมาครับเนาะ เกมลีกเนี่ยไม่เคยแพ้แต่หลุดไปแพ้บวยมาน่าคิดเหมือนกันครับหรือไม่ คิดกลับกันนะครับทางด้านของกิมาไลเนี่ยตั้งใจที่จะปล่อยเกมบอลถ้วยไปเฉยๆแล้วกลับมาเอาเกมนี้ในลีกเพราะว่าโปรแกรม เพราะว่าตอนนี้อันดับของเขาเนี่ยมันมีพื้นที่แชมป์ลีกที่ต้องข้ามอยู่ ก็เลยกลับมาเน้นที่โปรแกรมลีกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะไอ้ว่าวันนี้เนี่ยแนะนำว่าคู่นี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เลือกลองครับ ไปที่วิกตอเรียกิมาไลหน้าบ้านครับเพราะว่าดูจากแต้มต่อภาพรวมแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยลิสบอนมีโอกาสจริงๆครับแต่ว่าเลทมาเนี่ยเปิดมาลูกปอตอนนี้เหลือลูกหนึ่งลูกหนึ่งไม่พอครับแถมน้าจ่ายล้นอีกซึ่งมัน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 คล้ายกับปอซึ่งมันคล้ายกับปอโต้แต่มันไม่เหมือนครับไอ้ว่าวันนี้เนี่ยหนึ่งตัวใจใหญ่ตาเต็มหน้าช่องนี้เนี่ยไปที่วิกตอเรียกิมาไลครับทั้งใจชอบตามมาทุกคนสวัสดีครับ